เมื่อเล่นเกมแล้วน้องเน็กซ์เห็นอีกทีมทำแบบนี้ น้องเน็กซ์บอกว่าน้องเน็กซ์จะไม่ทน
โกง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 นี่โกงโกง
โกงอะไร
โกงอะไร
โกงเดียวไม่โกงไม่โกง
เมื่อกี้นี้ผิดแล้วตอน
แล้วเอ็นดูน้องพีมมากเลย รีบเดินมาคั่นกลางระหว่างพี่เน็กซ์กับอีกทีมกลัวพี่ๆจะทะเลาะกัน
อะไรจะเปลี่ยน ผมยังไม่วาง
จริงจริง
ผมยังไม่วางลงบนกล่อง
ไปแล้ว
Everybody, everybody calm down, calm down.
แล้วตัดภาพไปที่น้องเอเอน้องเอเอคือยืนดูเหตุการณ์แล้วคอยให้กำลังใจพี่ๆอยู่ข้าง
ครับ VR VR โอเค
ๆ แล้วพี่ท็อปเลยถามหา VR แต่ว่า VR ไม่มีพี่ท็อปเลยเปลี่ยนมาถามน้องเน็กว่า
ไม่มีไม่มี
ข้อครหาของน้องเน็กคืออะไรครับ
ทีนี้เราก็มาฟังน้องเน็กพูดว่าอีกทีมโกงยังไงกันเลยครับ
เมื่อกี้นี้ผมเห็นพี่คุณหยิบสีส้ม
ผมยังไม่วางบนลง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจำเลยพูดก่อนแป๊บนึง
พี่วางสักอันนึงแล้วพี่เขาพูดว่าผิด
เออ
ยัง
แล้วพี่เขาค่อยพูดว่าถูก
อ่า
แต่คุณเฉลยแล้วไงว่าผิด
ใช่
ก็ต้องวาง
เออว่ะจริงอันนี้จริง
ไม่วางลงบนกล่องผมอะไรแบบเฮ้ย
แต่
พี่บอกก่อน
คุณรู้แล้วไงว่ามันผิดคุณก็เลยเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
อ่าเฮ้ยมีเหตุผลนะนี่มีเหตุผลนะ ขอปรึกษาทีมงานก่อน VR ปิ๊บ
ปรึกษาใครผมอยากดูเนี่ย
เพิ่งจะเคยเห็นน้องเน็กซ์ในโหมดจริงจังแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยอ่ะ